มาด้า3ปี07ครับ สีสันรอบคันสวย 90% บวกๆเลยนะครับ ใสๆเลยครับเลี่ยมๆรถเครื่องเบนซินนะครับ 1.6 เดิมโรงงาน แม็กเดิมโรงงานนะครับยางปี 22รถลำดับที่2จากป้ายแดงนะครับ สภาพใหม่ๆนะครับรถอาจารย์ใช้ครับ เล่มพร้อมเอกสารครบภาษี67เลี่ยมๆนะครับ รอบตัวสวยเงางามเลย สภาพดีครับเอี่ยมๆเลยครับ ภายในเบาะหนังสวยสะอาดครับ ตึงๆเลยครับ ไม่มีแตกลายงา พวงมาลัยมัลติเกียร์ออโต้แอร์ออโต้ ประมาณนี้ครับเบาะหลัง หนังสวยทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ รถสีสันสวยครับ ช่วงล่างดีครับ ขี่ดีครับ บอดี้หน้าท้ายสวยครับ ไม่มีชนหนักรถไม่มีขยับ ซอกเดิมทุกจุด ทะเบียนหมวดสวยครับ ขายกันถูกๆเลย ทรงหล่อๆ ใสๆเดิมๆ สภาพเลี่ยมๆหายากครับแบบนี้ รถอาจารย์ใช้ครับ เดี๋ยวตาเครื่องให้ชม ติดแล้วครับทีเดียวนิ่มๆเงียบๆ เลขไมล์120,000กว่าครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะ มีแต่ไฟน้ำมันโชว์ยังไม่เติม ประมาณนี้ครับ รอบตัว สวยครับ ใสๆเลี่ยมๆเลย สนใจมาลองชมลองขับดูได้นะครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับบอกว่าสวิตโฮมพาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ครับ ค่าส่งคิดตามระยะทาง ลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย